ค่อยค่อยพูดค่อยจา ก็เอาเป็นว่าตัวฉันเข้าใจ กับสิ่งที่ทำให้เธอต้องน้อยใจ ใจเย็นได้ไหมมีกันอยู่สองคน ก็เรื่องที่เธอโกรธกัน
สวัสดีครับอยู่กับรายการ Flatreview Gamer นะครับ วันนี้เราก็มาเล่น
อ่าวันนี้
boomz กันนะครับ
ลุงแซดเถื่อนนะครับ
ไม่เถื่อนดิ
เถื่อนครับ
ไม่ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องดูเขาก็รู้กันหมดแล้วครับ
อ้าว แล้วเขารู้ได้ไงอะ
ก็ดูนี้ดิครับเนี่ยครับอะไรบนลอยมาเขียวๆเนี่ยครับ
ไหนอะรถเขียวอะ
เอาเอาไม่เดี๋ยวมากดเลยดีเลยอ่ะอ่า
ไหนตรงเขียวๆอยู่ไหนวะ
ช่างแม่งมัน ครับผมชำนาญว่าคุณแฟดเล่นก่อนคุณแฟดเขานะครับผมเลเวลสิบสี่เขาเลเวลสิบสามนะครับ อ่านะครับชิบหายเดียวครับชิบหายไวบอดครับ
นะจ๊อบเน็ตเองช้าว่ะ
ช้าอะไรเน็ตผมแรงนะครับเน็ตทีโอทีครับ สี่สามไหมครับทุย อ่านะครับ มา
แพ้ชัวร์
เล่นกันเลย
อันนี้ก็จอดหล่อนแบบเนี้ย
แป๊บนึงนะ
คุณมีอะไรได้ อ้ออ้อ
นี่มันมันชอบดึกจังวะ
ใครหลุดอ่ะ เออโดนเต็มเต็มอ่ะ
ได้ยินปะ
ได้ยิน ออร่าคุณมีออร่า ด็อกเตอร์สมคิด ชีวิตประติด
สมชายเฮ้ย คุณจะสังเกตได้ว่าบางผมน้อยกว่าคุณแฟดคุณจะสังเกตได้ว่าผมไกลกว่าคุณแฟดนะครับมดอะ ไอ้ส่วนคุณแฟดมันโดนแล้วครับเอื้อ ผมยังไม่โดน ผมไม่โดนเว้ย ตายแล้วเถอะ อ้าวกำกำแล้วไง อู้ชิบหายเอื้อ ร้องไห้ครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อย่าร้องเลยอย่าร้องเลยเดี๋ยวพาไปดูช้าง
เออเดี๋ยวพาไปดูช้างเนาะ อย่าร้องนะจ๊ะ
เนาะ หนีกุ้ยแก้วเอาชิบหายแล้วเชยระยำละมึง
เดี๋ยวเขาช่วยช่วยทางนี้
โอ้โห
ไม่
เอออีกุย แม่งเป็นเพื่อนที่ดีมากอ่ะโอ้
<laughs> จ๊อบบายบาย
ไอ้แฟนช่วยกันมั่งก็ได้นะ
เขาช่วยเมื่อกี้แล้ว
ไม่ช่วยหรือซ้ำเติมวะ
ไม
เอื้อ
่จ๊อบเราเก่งนานตายเลย
ไอ้แฟดดิแม่งทรยศอ่ะ ไอ้แกคบไม่ได้นะครับเพื่อนอย่างแฟดนะครับคบ ไม่ได้ครับ
อ้าบินได้
ครบแล้วคุณจะรวยทันใดครับ
เออ
พอครบแล้วคุณจะสวยนะครับสวยทันใดครับ
อ๋อรวยอ่ะครบแล้วรวย
<laughs> ครบแล้วจะสวยครับสวยทันใจครับสวยครับสวยเหมือนผมครับ
โอ้ ตุ๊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 มตุ๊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 ม โอ้ยสวยแน่
เอาค้างเอากำ
จ๊อบช่วยด้วยดิ
ไปช่วยทำไมคนอย่างคุณอ่ะ เฮ้ยกดผิดกำ
ตุ่ม
เฮ้ยคุณไม่หนีวะ
ตุ่ม ตุ่ม
ไอ้คนอยากตาย
ตุ่ม อุ้ยอุ้ยอุ้ยนกนกนก โหแพ้แน่เลยวะ
ไหนวะ เอาไอ้แฟดอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> แม่งไม่ได้ไปไหนเลย เอาวะเนี่ยวะเอากำเบย แหลกซะแหละผม
เอาเสร็จแน่ ได้แล้วคนหนึ่ง
เออไปละไปละแฟดไปเถอะไปดีนะแฟดกันนะ คุณจะไปป่ะครับ
ไม่ไปขี้เกียจ
ของผมหมดครับ แม่งยิงก็ไปทางโน้นแทนที่ยิงไกลๆก่อน
ไม่เอายิงไกลๆก่อน
ประสบ เนื้อคุณก็จะโดนตื้บอย่างเงี้ยครับ
เอ๋หนูร้องไห้เลยอ่ะ ผมรู้แล้วจะไปทางไหนดี
โอ้โหจะเอา power ให้แล้ว
ยังตามมาอีกอ่ะ
<laughs>
เหลืออีกเป็นขโยงเลยจะได้ไหมเนี่ย ขยับขยับขยับ มาสู้ตาย
โอ้โหไม่ทำไมชอบยิงไกลจังฟ้าข้างหลังอ่ะ
อ้าว ยังก็ช่วยเขาสู้ด้วยเจโห
มันช่วยได้ที่ไหนล่ะคนเรามันบังคับกันไม่ได้ ตายครับไม่รอดแล้วครับคุณเปิดอ่ะ อะ เติมอ่ะ
เติมอะไรนะ
เติมเติมเงินครับ
จ๊อบเขาจะตายแล้ว
เออตายไวๆนะครับ
เย้ ได้ค่าตัวหนึ่งเลย
โอ้ถ้าเกิดมันเกิดคุณตายกระทันหันนี่ถือว่าคมแม่งโคตรสุดยอดอะ ไปเลยไปสุด ตาย
โอ้ my god ตายแน่
นิน โอ้ my god โอ้ my god บายบาย my friend ถึงเวลาที่คุณจะต้องบาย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 สู้โลกอันแสนโลกอันแสนดีดีนะครับ เย็ดโดเย็ดโดห้าบาทโดนไม่รอดแล้วปลื้งตายครับทาเดียว เย็ดไม่ไม่ตายด้วยพระเจ้าช่วยก็กินกระทิงทอด แล้วก็โดนครับตายเรียบร้อย ตายไม่ทันขัดคำก็ตายครับเอื้อกากหลับไปอ่ะเฮ้ย เย็นโดไม่ไม่ตายครับมันก็สุดยอดครับ เขาเล่นยังมีสมาธินะครับ อืมนะครับอะไรแกบแต่กับกู
เอื้อไก่ละไป
ไปตายแล้วครับ ก็ขนาด easy เลยสองคนยังไม่ผ่านนะครับเพราะเราโดนทรยศหนึ่งคนนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องสวัสดีแล้วครับ บ๊ายบาย
จะไปไหนอะยังถ่ายอยู่เลย
เลิกถ่ายได้แล้วบ๊ายบาย
สวัสดีครับผม บ๊ายบาย